เยาวชนที่ศึกษาในระดับมหาวิทยาลัย เป็นกลุ่มเป้าหมายที่สำคัญในการรณรงค์และกระตุ้น เพื่อให้เกิดจิตสำนึกในเรื่องของการใช้พลังงาน และเมื่อคนกลุ่มนี้ได้ตระหนักและเห็นคุณค่าแล้ว เขาก็จะเป็นกระบอกเสียงที่ดีกลุ่มหนึ่งในสังคม
น่าสนใจอะค่ะ เพราะว่าไม่เคยรู้ว่ากระทรวงพลังงานมีให้ทำกิจกรรมดีๆอย่างนี้ด้วยค่ะ แล้วปิดเทอมว่างพอดี
หนูอยากจะมาศึกษาเกี่ยวกับเรื่องพลังงานทดแทนด้วยค่ะแล้วก็อยากได้ความรู้เพิ่มเติมค่ะ
ผมอยากได้ประสบการณ์ครับ ผมเป็นคนชอบทำอะไรเกี่ยวกับพวกมีเดียอย่างนี้ด้วย แล้วพอดีเห็นโครงการเพื่อนเอามาให้ดูก็เลยสนใจ
โครงการตามรอยตะวันรวมพลังหาร2นี่เป็นอีกหนึ่งกิจกรรมของสำนักงานนโยบายและแผนพลังงานนะคะ ที่ต้องการรณรงค์ในเรื่องของการรู้รักรู้ใช้ พลังงานอย่างประหยัด ปีนี้เราเลือกที่จะใช้ปิดเทอมเล็ก ถึงที่เด็กสร้างสรรค์งานโฆษณา ก็เลยมามองว่าถ้ากลุ่มเยาวชนกลุ่มนี้ซึ่งเราเคยปูพื้นฐานเขาในเรื่องของพลังงานคืออะไรสำคัญอย่างไรทำไมเราถึงต้องประหยัด แล้วให้เขานำสิ่งที่เขาเข้าใจเนี่ยออกมาถ่ายทอดในเชิงสร้างสรรค์เขาจะทำอย่างไรออกมา
แล้วน้องๆ ก็ได้เรียนรู้ขั้นตอนในการผลิตโฆษณาจากผู้ใหญ่ใจดีหลายๆ คน ตั้งแต่การวางแนวคิด จนถึงการนำแนวคิดนั้นมาเขียนเป็นเรื่องเป็นราว หรือเรียกว่าสตอรี่บอร์ดนั่นแหละครับ และจากแผ่นกระดาษก็ถ่ายทอดออกมาเป็นเรื่องเป็นราวในแง่มุมต่างๆ จนมาถึงขั้นตอนสุดท้ายนั่นก็คือการตัดต่อร้อยเรียงให้คนอื่นเข้าใจในแนวความคิดของแต่ละกลุ่ม และแล้วในที่สุดก็ต้องมาตัดสินกันละครับว่าสปอตรณรงค์การประหยัดพลังงานเรื่องไหน กลุ่มใดจะโดนใจกรรมการมากที่สุด
หมายเลข 6 และ 7 ส่งให้เพื่อนทั้งสองกลุ่มเลย เยี่ยมยอดพอๆกันทั้งสองกลุ่มลุกขึ้นมาพร้อมกันเลยครับ
จิตสำนึกของพวกเราทุกๆคนนะฮะที่ มีใครบอกใครกล่าวให้ช่วยกันประหยัดพลังงานก็ไม่สนใจไม่แยแสนะครับเพราะคิดว่าแค่เขาคนเดียวนะครับก็ไม่คงไม่ช่วยอะไรได้มากมายนะครับแต่ถ้า ลองมีสักคนคนเดียวหลายๆคนขึ้นมามันก็เยอะเหมือนกันนะครับ
มีแนวคิดที่ว่า จะนำเสนอไงให้คนที่ใช้พลังงานไฟฟ้าครับรู้จักมีจิตสำนึกนะครับในการใช้พลังงานไฟฟ้านะครับโดยนำเสนอในรูปแบบที่ว่า ขนาดคนตาบอดนะครับที่เขาไม่สามารถใช้พลังงานไฟฟ้าได้นะครับแต่เขาเนี่ยก็ยังคิดถึงคนที่ ไม่มีไฟฟ้าใช้นะครับขนาดคนตาบอดจะปิดไฟแล้วแล้วทุกคนที่เป็นคนปกติล่ะครับรู้สึกยังไงนะครับ
ได้เห็นมุมมองและแนวคิดเรื่องการประหยัดพลังงานของเยาวชนกลุ่มนี้แล้ว ก็หวังว่าภูมิคุ้มกันและความเข้าใจเรื่องพลังงานเนี่ยจะติดตัวคนกลุ่มนี้ไปแล้วก็จะแพร่กระจายต่อไปในสังคม
สนับสนุนโดย บริษัทปตท.จำกัดมหาชน บริษัทบุญรอดบริวเวอรี่จำกัด